หลวงพ่อปานแนะนำเคล็ดลับวิธีทำให้พระเครื่องขลังมากๆ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดในเรื่องของทำให้พระเครื่องขลังมากๆซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้นะครับโดยวิธีนี้เนี่ยมาจากท่านหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาครับท่านเป็นบูรพาจารย์ที่ได้เคยสอนลูกศิษย์นะครับในเรื่องของการสร้างพระเครื่องนะครับต้องอาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกทุกองค์ตลอดจนพระพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายการชุมนุมบวงสรวงแบบนี้เนี่ยประเดี๋ยวก็เสร็จไม่ต้องถึงสามเดือนอย่างที่แล้วแล้วมาเหมือนสมัยก่อนจงจำไว้ว่าการจะปลุกเสกพระอักขระหรือพยัญชนะใดๆก็ตามเนี่ยถ้าจะอาศัยอำนาจของตัวเราเนี่ยเพียงอย่างเดียวไม่ช้ามันก็จะเสื่อมคลายได้ เราน่ะมันเก่งมันดีแค่ไหน การทำตัวเป็นคนเก่งเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ มันต้องให้พระท่านเก่งพระพุทธเนี่ยท่านเก่งอยู่แล้วพระธรรมท่านก็เก่งพระสงฆ์ท่านก็เก่งเทวดาท่านก็เก่งพระพรหมท่านก็เก่งท่านมาช่วยทำแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จดีกว่าเราสวดมนต์ตั้งหลายๆปีซะอีกหากเราต้องการอะไรเนี่ยก็อธิษฐานแล้วก็ขอให้ท่านช่วยไปนะครับ ของที่จะทำคุ้มครองผู้คนได้ทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย ถ้าหากเป็นพระก็ดีพระพรหมก็ดีเทวดาก็ดีท่านช่วยคุ้มครองให้ท่านเป็นผู้ที่มองเห็นถนัดคุ้มครองได้ถนัดและจำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้านำของนั้นไปใช้ในทางทุจริตคิดมิชอบเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะคุ้มครองเราได้นะครับต่อให้พระเครื่องเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์หรือจะดีแค่ไหนก็ตามถ้าคนที่ใช้เป็นคนเลวหรือเจตนาทุจริตเนี่ย พูดตรงๆเลยว่า สักวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมอยู่ดีนะครับที่เป็นคน เลวอยู่แล้วเนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ยที่มีพระหรือมาศึกษาพระเนี่ยก็อาจจะช่วยพยุงให้กลับใจได้ก็มีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ตัวของผู้ใช้เองนะครับถ้าคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ดียิ่งขึ้นอันนี้เป็นกุศโลบายของอำนาจพระพุทธบารมีพระธรรมบารมีพระสังฆบารมีตลอดจนพระพรหมและเทวดาทั้งหลายนะครับต่อไปเป็นกฎการ ทำให้พระเครื่องเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเดิมนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก่อนคล้องพระเนี่ยต้องสวดพระคาถาอัญเชิญพระเข้าตัวนะครับถ้า มีคาถาประจำหลวงพ่อนั้นๆเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครไม่มี คาถาประจำหลวงพ่อองค์นั้นๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้สวดเป็น พระคาถาพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังก็ได้นะครับอันนี้คือบทย่อๆนะครับแล้วก็พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินแล้วนะครับตอน ตอนนั้นที่มีมุกหลวงปู่เข็มเนี่ยอันคาถาเนี้ยจริงๆคาถานี้ใช้ได้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ตลกนะครับคาถานี้ใช้ได้จริงๆเวลาปลุกเสกพระเครื่องหรือว่าก่อนไปไหนมาไหนเนี่ยก็สวดคาถานี้ถ้าไม่รู้คาถาของหลวงพ่อที่ห้อยอยู่นะครับสำหรับข้อที่สองเนี่ยก็คือตามหลักของบูรพาจารย์นั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับพระเครื่องมาแล้วไม่ว่าจะรับจากครูบาอาจารย์โดยตรงจากคนอื่นที่ไปเช่ามาหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ควรอัญเชิญพระเข้าตัวก่อนนะครับการอัญเชิญนี้เพื่อให้คนที่รับพระเครื่องเนี่ยก็น้อมนำแล้วก็สำนึกในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณแล้วก็เป็นการเริ่มนิมิตหมายที่ดีในชีวิตที่กำลังจะนำไปสู่ความเจริญนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับถ้าการจะสวมใส่ในแต่ละวันเนี่ยก็ให้สวดอัญเชิญก่อนคล้องคอทุกครั้งในการสวด ก็ทำจิตให้นิ่งนะครับระลึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกครั้งนะครับแล้วก็สวดคาถาอีกทีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพระในองค์ท่านเนี่ยก็จะช่วยคุ้มครองและดลบันดาลให้เราสมความปรารถนาใน หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็คนที่สวดหรือว่าคนที่ บูชาพระเครื่องเนี่ยการให้ทานการรักษาศีลการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือป้องกันสิ่งชั่วร้ายส่งเสริมโชคชะตาตัวเองได้ดีมากๆนะครับส่วนวัตถุมงคลเนี่ยจริงๆให้มองเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจรองลงมานะครับเป็นปัจจัยส่งเสริมที่ครูบาอาจารย์สร้างขึ้นเป็นกุศโลบายให้เราปฏิบัติธรรมทำความดีให้มากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่จะบูชาวัตถุมงคลแล้วมีพลานุภาพหรือสร้างปาฏิหาริย์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับก็หลักๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราเองด้วยนะครับส่วนการเลือกวัตถุมงคลเนี่ยก็แล้วแต่คนที่จะชอบหรือศรัทธานะครับบางคนชอบสายเมตตามหานิยมสายเจรจาเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ ต้องติดต่อสื่อสารกับคนบ่อยๆหรือ บางคนเนี่ยชอบค้าขายทำธุรกิจค้าขายเนี่ยก็ต้องเลือกวัตถุมงคลที่ช่วยให้ค้าขายร่ำรวยหรือใครที่ทำอาชีพเสี่ยงๆหน่อยเนี่ยก็ต้อง บูชาวัตถุมงคลสายแคล้วคลาดนะครับหรือถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับพวกนักกีฬาเช่นนักมวยอะไรพวกเนี้ยก็ หลายคนเนี่ยก็จะบูชาพระสายคงกระพันชาตรีอะไรแบบนี้นะครับแต่เวลาเราบูชาแล้วเนี่ยพระจะดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็ด้วยพลังจิตที่เป็นกุศลศรัทธาอย่างแรงกล้าของผู้ที่สวมใส่ต้องหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระคิดดีทำดีพูดดีกับผู้มีพระคุณของเราแล้วพระเครื่องเนี่ยจึงจะ ประสิทธิผลได้เต็มที่นะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับเพราะว่าพระเครื่องเนี่ย หลักๆเนี่ยก็คือเป็นกุศโลบายให้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้เราไม่ประมาทในชีวิตให้เรา มีที่ระลึกนึกถึงนะครับให้เรามีที่พึ่งแล้วก็เป็นจุดส่วนรวมพลังเวลาเราสวดมนต์เวลาให้บูชาวัตถุมงคลอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้สวดคาถาไปด้วยนะครับเพราะว่าการจะทำให้พระเครื่องศักดิ์สิทธิ์พระเครื่องขลังเนี่ยจำเป็นต้องมีคาถาบูชานะครับ และพระเครื่องเนี่ยก็คือ จุดศูนย์รวมของพลังคาถาที่คนสวดมนต์ใหม่ๆเนี่ยควรจะมีเพราะว่า เป็นจุดศูนย์รวมของ จิตนั่นเองนะครับเพราะว่าคนสวดมนต์ใหม่ๆเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าควรจะกำหนดจิตไว้ที่ไหนบางทีเนี่ยสวดแล้วก็ฟุ้งซ่านมันก็กระจัดกระจายก็คือถ้าเกิดใครมีพระเครื่องเนี่ยก็แนะนำให้สวดแล้วก็นึกถึงพระเครื่องให้เป็นจุดศูนย์รวมจิตก่อนนะครับถ้าจิตสงบแล้วปฏิบัติสูงแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ